คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอ้ย ร้อนจริงๆครับผม โอเคนะผม สวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense อ่าตัวต่อไปที่เราจะรีวิวนะครับ เป็นตัวใน RAID สองนะ เอ้ย RAID สามดิ RAID สามนะครับ Overhaul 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 เอาง่ายๆคือชื่อในเกมคือ Under Tiger นะครับอ่าไอตัวนี้นะครับเป็นตัวที่อ่าคุณจำเป็นต้องลง RAID สามนะครับแล้วก็ชนะนะฮะซึ่งเลือดบอสอยู่ที่ สาม ล้านนะครับตีกลมๆคือ สาม ล้านจริงๆคือมันสองล้านแปดนะครับใครที่มีตี้ก็ลองพาร์ตี้ไปลองบวกบวกดูนะครับไอตัวเนี้ยนะครับผมยังไม่ได้อัพนะครับเพราะว่าเออเอาจริงๆคือมันเป็นตัวฟรีด้วยแหละผมก็เลยไม่อยากจะอัพมันนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าตัวนี้มันโหดขนาดไหนนะโอเคไหมซึ่งที่เราจะลองเล่นนะเป็นโหมด Story นะครับก็เราดู stat คร่าวๆเนี่ยคือการโจมตี damage มันอยู่ที่ เก้าสิบห้า นะ ห้า วิตีทีหนึ่งนะระยะ สิบเจ็ด ถามว่ามันไกลไหมก็ถามว่าไกลไหมมันก็ไม่ไม่ไกลนะครับมันไม่ไกลมากซึ่งมันเป็นตัวยืนพื้นในอัปเดตเนี้ยผมแม่งหาตัวที่แบบเป็นตัวยิงแอร์ไม่มีเลยนะไม่มีเลยเท่าที่ผมดูนะไม่มีตัวยิงแอร์เลยอาจจะเป็นเพราะในอัปเดตที่แล้วตัวแอร์มันเยอะหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันโอเคเอาเป็นว่าเราช่างมันเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้แบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะตัวนี้มันน่าจะอัปเกรดเยอะอยู่แหละน่าจะใช้เงินอัปเกรดเยอะอยู่แต่ว่าเป็นตัวที่ถ้าเกิดสมมติผมผม <laughs> ถ้าสมมติว่าผมเล่นใช่ไหมผมตอนนี้ผมเวลอ่าเก้าสิบแปดแล้วแล้วผมมีตัวโคตรเยอะเลยถ้าผมจะได้ตัวนี้มาผมคิดว่าผมจะเล่นไหมผมบอกเลยว่าผมไม่เล่นนะผมไม่เล่นนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตัวมันเป็นประมาณไหนนะฮะ อ่าอันนี้เลยตัวนี้เดี๋ยว effect skill มันจะเป็นเหมือนประมาณว่าเอามือแตะกับพื้นแล้วก็มีหนามขึ้นมา นี่ประมาณนี้ขออภัยด้วยนะถ้ามันมีเสียงลมเข้านะครับตอนนี้คือผมโคตรร้อนร้อนมากครับไฟมันดับนะจริงๆผมอัดคลิปไปแล้วคลิปนี้รีวิวนี้ตัวนี้ไปแล้วนะครับได้ประมาณครึ่งคลิปแล้วไฟก็ดับไปไฟก็เสียนะฮะก็ไม่เป็นไรช่างมันเรามารีวิวใหม่ก็ได้นะครับอัปเกรดน่าจะหกขั้นนะเดี๋ยวเราจะอัปเกรดตัวนี้ให้รอดูก่อนอ่าอ่าดูการโจมตีปกติมันจะเป็นแบบนี้ เห็นนะ นี่คือ skill หนึ่งของมัน เนี่ยเป็นหนามแบบแง่งๆขึ้นมาอันนี้คือประมาณนี้พอเราอัปเกรดปุ๊บตอนนี้มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่แหละมันก็จะเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะด้วยแค่นั้นเองตัวนี้ ปุ๊บ ตูม แค่นี้สำหรับตัวนี้มีประมาณนี้แล้วก็ปาม นี่เลย ยืด ปูม โอเค ตอนนี้เราอัปเกรดใช่ไหมเป็นขั้นสองนะ มันก็จะเป็นท่าใหม่นะครับ มันก็ไม่เชิงท่าใหม่หรอก คือมันกว้างขึ้นแล้วไกลขึ้นแล้วก็เป็นท่าเดิมเนี่ยแหละ แต่มันเอามือแตะ เออ เอ้ยแต่เอฟเฟกต์เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะ เออแม่งเหมือนกับอันแรกเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าพอมันอัพเต็มเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนสำหรับใครที่ลง raid ได้แล้วเอาตัวนี้ แปดสิบ นะ ผมอยากรู้ว่าคุณคิดเห็นยังไงกับตัวนี้ครับ เออ มันห้าวิตีทีหนึ่งนะ โอเค เราอัปเกรดเลย โอเค ต่อไปก็คือ แปดร้อย นะ อัปเกรดอีกหนึ่งขั้น ผมว่าท่าต่อไปมันน่าจะเท่อยู่ เออ เอาง่ายๆคือท่าต่อไปมันน่าจะเท่ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ บาทนะ เรียกว่าบาทไม่ได้ก็เป็นเรียกว่า gold แล้วกัน สี่ร้อยสิบ เหรียญ โอเค เราอัปเกรด นี่ นิดนึง เฮ้ย หรือมันไม่ไกลวะ เมื่อกี้มันไม่เพิ่มเนาะ น่าจะไม่เพิ่ม ต่อไปเราเราปรับเป็นล้านเลย ต่อไปเนี่ยมันจะเพิ่ม damage หนึ่งร้อยสามสิบ นะ แล้วก็เปลี่ยนท่าด้วย แต่มันใช้เงินตั้ง สามพัน เนี่ยโหใช้เงินโคตรเยอะ ตัวแม่งแพงแพงโห สุดยอด ระยะ เท่านี้ และเงินอัปเกรดอีกเท่านี้ สามพัน เพิ่ม damage แค่หนึ่งร้อยสามสิบ มันเยอะหรือเปล่าวะเนี่ย รู้สึกเหมือนไม่เยอะนะ เออ รู้สึกเหมือนมันไม่เยอะเท่าไหร่นะนะ อันนี้คือห้าดาวนะทุกคน อันนี้คือห้าดาว โอ้ร้อนมากครับทุกคนตอนนี้ บ้านใครร้อนมั้งครับ ช่วยคอมเมนต์ที บ้านกี่องศาร้อนหรือไม่ อยู่จังหวัดอะไร พิมพ์เลยครับ พิมพ์ อยากรู้มาก ตอนนี้คือผมกลับมาต่างจังหวัดไง แล้วคราวนี้แม่งแอร์มันเสียครับ กว่าจะได้ซ่อมก็คือพรุ่งนี้ แล้วผมต้องทำคลิปด้วย แล้วแม่งก็ร้อนครับ กลับมาบ้านก็สบายครับ มีอะไรกินเยอะดี นี่อ่ะ อัปเกรดไปครับ ต่อไปท่าใหม่แล้ว เฮ้ย เป็น เอ วี โอ้โห เฮ้ย เอาเรื่อง โอ้โห ท่า โอเวอร์อ โอเวอร์โอ โอเวอร์อ โอเวอร์โฮ โอ้โอเค โอเค เฮ้ย ไม่แย่ครับ ไม่แย่ แต่แปดสิบไม่รู้นะฮะ ใครรู้บอกทีครับ แปดสิบเนี่ย คือไอ้สามพันนะ อัพเพื่อเปลี่ยนท่า นะ อัพสองพันหนึ่งนี่คืออัพเพื่อ ให้มันเป็นแบบ damage มันในนี่เพิ่มขึ้น โอเค ถือว่าทำได้ดี เฮ้ย แต่มันจะลดไอ้นี่ด้วยนะ ระยะเวลาด้วยนะ การโจมตี โอเค โอ้แปดร้อยว่ะ เฮ้ย มันแปดร้อยเลยวะตัวแปดร้อยเป๊ะ แปดร้อยเป๊ะ แปดร้อยเป๊ะ อันนี้เป็นตัวห้าดาวที่อยู่ในผมในฐานะผมคิดว่ามันก็อยู่ในค่อนข้างดีแล้วกัน ยังไม่ได้จัด rank เลยนะว่าตัวไหนดีไม่ดียังไงเออเดี๋ยวตัวที่อยู่ใน rate สามนะครับทุกคน ใครที่อยากได้ไปลองเอาหาเอานะ เป็นฟรีนะตัวฟรีเอาจริงๆตัวเนี้ย นะมันจะคล้ายๆกับตัว อา อิจิโกะเลยนะ เออ มันจะคล้ายๆอิจิโกะเลยทุกคน แต่อิจิโกะคือ damage แม่งแรงกว่า นะครับ แล้วเป็นตัวห้าดาวที่แบบต้องสุ่ม และอัพเยอะกว่าปะ อัพเท่ากันด้วยนะ เออ อัพเท่ากันด้วย เออ เหมือนอิจิโกะเลยอะทุกคน ใช่ครับทุกคน แต่ว่าเออระยะอิจิโกะแม่งกว้างกว่า อ่าแต่พอลองอัพเต็มนะ อิจิโกะเต็มนะ คือเหมือนกันเปี๊ยบ มันคืออิจิโกะ แบบฟรี และโดน nerf มานิดนึง แหม คิดง่ายจริงๆเลยนะ คนสร้างมึงคิดง่ายจริงๆเลยนะ damage หายไปหายไปเท่าไหร่อ่ะหายไปประมาณเอ่อ สามพัน กว่านะลดระยะมาห้า นอกนั้นคือแม่งเหมือนกันหมดเลยแต่ถ้าอัพนะครับผมคิดว่าเอ่อ Overall แม่งอัพถูกกว่ามันชื่อ Overall ป่ะเออเอาง่ายคือไอ้ Undertaker เนี่ยนะมันอัพถูกกว่านิดนึงนะฮะระยะก็กว้างกว่านิดนึงแต่คือโดยรวม stat ของเอ่ออีจิโกร่าง Hollow คือแม่งแรงกว่าโอเคน่าจะมีเท่านี้แหละ easy เกมนี้นะฮะลง raid ไปแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้น raid ให้ดูนะครับช่วงที่ผมตีบอสนะฮะเดี๋ยวผมจะขอตัดไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะมี full full ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวให้ไปดูเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มไปโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะที่กดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย เออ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  เดี๋ยวยังไงคือตอนที่ตัวไอ้นี่มานะ ตัวโคนมานะเราก็ต้องปรับเป็น first อยู่ดีป่าวะ โดนกูละนี่แหละเผา เผาแบบเรียบ เผาเรียบครับ รอยผมเผาเรียบ ดีดแบบไม่พัก อันนี้คือ buff หรือไม่ buff เดี๋ยวนะ buff buff ไม่หลุดเนาะ โอ้ยมึงอย่าหิวเพื่อนตัวกันดิวะ มันหิวเพื่อนเดียวพวกเดียวกันเองนะ ไอตัวหลังแม่งได้เลือดเนี่ย ยังไงมันก็ต้องตายเพื่อน สวย สวยสวยดีเข้าไป สวย สวย สวยสวยสวย สวยสวยครับสวยดีครับดี โอเคโอ้โหสรุปคือเอาจริงๆนะเดี๋ยวเราต้องมาอัพลอยให้ให้ตันนะครับเราจะไม่หวังไอ้ตัวนี้แล้วนะคือจริงๆผม ขายทิ้งเลยดีกว่า เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าทุกคนคือลอยนี่สแปมลอยนะทุกคนสแปมลอยน่าจะ โอ พี นะ ไม่ก็ ตัวอะไรก็ได้ damage แบบหนักๆอะครับแต่ผมคิดว่าลอยนี่น่าจะโอเคสุดแล้วนะโอ เคผ่านไปแล้วแสนหนึ่ง ดูดตีตี buff หลุดด้วย เออเออสวยสวย ไอ้พวกนี้ก็ช่วยกันดีดอยู่นะจริงๆถ้าเกิดผมเปิดเอฟเฟกต์นะบอกเลยว่ามันดีดรัวๆเลยดีดแปะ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  เออเออเออ easy easy จัดไปเลยจัดไปเลยจัดไปเลยเออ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 เป็นไงล่ะมึง โดนลุมโดนลุมโดนลุมสุบ โอเคเหลือสองล้านครับหายไปล้านหนึ่ง อยู่เวลาเถอะ หยุดเวลาเถอะ หยุดเวลาเถอะได้โปรละ อ๋อมีมีตรงนี้อยู่เนี่ยโอเคได้อยู่ มึงตัวเดียว สบายสบาย สวย ยำดูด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  buff หลุด เรียบร้อย damage หาย โอเคล้านหนึ่งก็สบายแล้วงานนี้ นะ สบายแล้ว แปดแสนโอ้ easy เรียบร้อยครับผม บอสตัวนี้ ทำอะไรกูไม่ได้หรอกเพื่อนเลย สบายสบายผ่อนคลายสบายสบายเอา มึงโดนมึงโดนเรียบร้อยครับทุกคน easy <laughs> พิมพ์ไป easy เอื้อ ทำไม เรียบร้อยตัวนี้ easy พิมพ์ไป easy แล้วก็จะมี จี จี ครับโอ้โหผมได้มาแล้วทุกคนโอ้โห Undertaker ตัวนี้น่าจะเทพอยู่แล้วมั้งไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคนะผมในวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับก็ติดตามฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ